สวัสดี ตัวปี สองพันสิบสอง ชุดแต่งรอบคันลงล้อแม็กให้ด้วย ราคาส่วนลดโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆขาจากราคาหน้าป้าย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท อี พี นี้นะมีส่วนลดโปรโมชั่นให้อยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะ ลดแล้วนะคะเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีค่ะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง Line at Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Vios ราคาถูกราคาพิเศษเลยตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะร่องรอยการใช้งานน้อยมาก สีนะคะได้เป็นตัวบอดี้สีขาวนะคะ ชุดแต่งรอบคัน ไฟด้านหน้าลูกค้าขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะพี่ๆนะคันนี้รถพร้อมใช้พร้อมขับเป็นอย่างมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องช่วงล่างต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานพี่ๆค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินนะพี่ๆนะไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้านะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆค่ะพี่ๆค่ะฝากระโปรงคันนี้นะคะ ไม่มีการไขใดๆค่ะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์มอกนะคะ เหรียญบาทนะคะรอยต่อโตโยต้าเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย จิกปลายรอยเล็บขึ้นหมดนะลูกค้าเป็นฝากระโปรงเดิมๆหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ สีสวยด้วยนะคันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีให้แบบรอบคันค่ะ ด้านข้างของตัวรถยนต์กันบ้างค่ะคันนี้ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆนะรอยลักยิ้มก็ไม่มีเลย สีสวยจริงๆ และคันนี้นะคะ มีการลงล้อแม็กมาให้ล้อแม็กนะคะ เป็นตัวสีทองแบบนี้พี่ๆขามาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะแม็กสีวงสีเส้นไม่มีอาการคดไม่มีอาการดุ้งใดๆนะคะสำหรับตัวภายในพี่ๆภายในคันนี้จะได้เป็นตัวภายในเบาะผ้าโทนสีดำร่องรอยการใช้งานน้อยไม่มีการชำรุดฉีกขาดทุกแถวตอนเลยนะ แล้วก็โครงสร้างรถยนต์นะคะ พวกหัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ไม่มีการไขสติกเกอร์เพจนะคะ ลูกค้าขาเดิมๆโรงงานรอยเป็นอาร์คเดิมนะคะยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพใดๆค่ะซีลซอกไม่มีการขัดสีการพ่นซีลการพ่นซอกนะพี่ๆนะคันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ ภายในลูกค้าขาตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวระบบความบันเทิงต่างๆเนี่ยจัดให้เต็มเลยพี่ๆไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานนะคะ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะพี่ๆดีไซน์เป็นขั้นบันไดแบบนี้แอร์แบ็กคู่หน้าระบบ safety ดีมาก ราคาลูกค้าขาเรามาดูราคาหน้าป้าย จากราคาหน้าป้าย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท อี พี นี้เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบสอง นะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแส ห้าหมื่นหกพัน กิโลค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง Line แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะพี่ๆนะ พื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระคือ Vios เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าตัวเป็นตัวรถเก๋งประจำบ้านเลยพี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวรุ่นโฉมนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวโฉมไฟท้าย สาม ขีด จะเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะ เรียบร้อยชุดแต่งรอบคัน เปิดไปห้องเก็บสัมภาระคือกว้างเลยใหญ่เลยพี่ๆ เห็นไหมร่องรอยการใช้งานคันนี้น้อยมากๆ แล้วก็โครงสร้างรถยนต์นะคะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะ ลูกค้าใครสนใจตัวเนี้ย Vios คุ้มมากนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยได้ส่วนลดโปรโมชั่นถึง สามหมื่น บาทกันไปเลยค่ะ จากราคาหน้าป้ายเกตย้ำ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับตัวโครงสร้างฝั่งนี้นะคะ ฝั่งของคนขับพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางตรงนี้ไม่มีละอองสีใดพ่นทับ เดิมๆจากโรงงาน คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกสี่บานประตูเนี่ยสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ กุญแจก็ได้เป็นตัวกุญแจรีโมทนะ พี่ๆท่านใดสนใจเจ้า Vios คันนี้นะคะ อยากได้ราคาดีราคาพิเศษส่วนลด สามหมื่น บาท สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง Line แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ